นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้ขออนุญาตหยิบยกเอาประวัติความเป็นมาของพี่น้องภูไทเมืองเว เรณูนคร หรือดินแดนเวียงพิงอีสาน มาบอกเล่าเป่าถึงความเป็นมา สู่พี่น้องท่านผู้ชมฟังกันครับ ไปครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาไปเลาะถิ่นภูไทนำกัน เดิมแล้วบรรพบุรุษของพี่น้องเจ้าภูไทเมืองเรณูนคร เพิ่นว่ามีภูมิลำเนาอยู่ทางด้านเมืองนาน้อยอ้อยหนู แต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ดอกครับว่าเมืองนาน้อยอ้อยหนูซึ่งเป็นถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวภูไทอยู่หม่องใด เพราะว่าปัจจุบันนี้ มีเมืองนาน้อยอ้อยหนูอยู่ถึงสามแห่งนำกัน แห่งที่หนึ่งคืออยู่ทางด้านตะเวนออกเฉียงใต้ของเมืองแถงหรือปัจจุบันคือจังหวัดเดียนเบียนฟูในประเทศเวียดนาม แห่งที่สองอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองแถง แล้วก็แห่งที่สามอยู่ห่างจากเมืองล่อของเวียดนามมาประมาณสิบกิโลเมตร ต่อมาบ้านเมืองได้เกิดอัตคัดอดอยากไฮ่นาบ่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เกิดพวกห่อลูกล้านท้าวกาหัวหน้าชนชาติภูไทเพิ่นจึงได้อพยพลูกหลานชาวภูไทลงมาทางใต้ ซึ่งยังมีความอุดมสมบูรณ์กว่าหม่องเก่าแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในเขตการปกครองของเจ้าอนุรุตซึ่งเป็นเจ้าเมืองหลวงพระบาง เจ้าอนุรุตก็ได้ให้ชาวภูไทไปอยู่ที่เมืองวัง ซึ่งเป็นเขตปกครองของพวกคา ชาวภูไทและกับพวกคา เมื่อมาอยู่นำกันในตอนแรกๆก็เกิดการแย่งชิงกันเป็นใหญ่ จังได้ตกลงและก็ทำสัญญาการแข่งขันยิงธนูเพื่อเป็นการตัดสินว่าผู้ใดสิได้เป็นผู้นำหรือขึ้นเป็นผู้ปกครอง ขั้นผู้ใดเก่งกว่าก็สิได้เป็นเจ้าปกครองโดยมีข้อแม้ว่าถ้าลูกธนูของฝ่ายใดเมื่อยิงออกไปแล้วสามารถติดอยู่บนหน้าผาได้ธนูฝ่ายนั้นก็สิเป็นฝ่ายชนะ ชาวภูไทมีความรู้ความคิดมากกว่าชาวคาเพิ่นก็ได้พากันนำเอาขี้สูตรมาติดใส่ปลายลูกธนูแล้วก็ยิงไปใส่หน้าผาเมื่อลูกธนูไปกระทบหน้าผาก็ติดแน่นอยู่กับหน้าผาทุกดอก พวกข้าบ่สามารถที่สิยิงธนูให้ติดอยู่บนหน้าผาได้คือพวกชาวภูไทก็จังได้ยอมแพ้แล้วก็ได้ยอมมอบตนมอบโตนี่ให้ชาวภูไทเป็นใหญ่ปกครองเมืองวัง ชาวภูไทมักสิเอิ้นเมืองวังว่าเมืองวังอ่างคำเนื่องจากเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่บัดนั้นเป็นต้นมาเจ้าอนุรุทธเจ้าเมืองหลวงพระบางก็แต่งตั้งให้ท้าวกาเป็นพระศรีวรราช แต่ชาวเมืองวังก็มักสิเอิ้นเพิ่นว่าพญากา ทั้งนี้เจ้าเมืองหลวงพระบางก็ยังได้ประทานลูกสาว ชื่อนางช่อฟ้าซึ่งชาวบ้านเมืองวังก็มักสิเอิ้นว่านางเล่าว ให้เป็นนางลูกนางเมีย พญากามีลูกชายกับนางเล่าวอยู่นำกันสามคน คือพญาเตโชพญากำแล้วก็พญาแก้ว ต่อมาเมื่อพญากาได้ถึงแก่กรรมชาวภูไทจึงได้แต่งตั้งให้พญาเตโชลูกชายคนใหญ่ของพญากาขึ้นเป็นเจ้าเมืองวัง พญาเตโชมีลูกชายหลายคนเมื่อเติบโตขึ้นมาต่างก็คิดที่สิแย่งกันเป็นใหญ่ในระหว่างญาติพี่น้องโดยเฉพาะพญากำผู้เป็นน้องของพญาเตโชซึ่งถือว่าเป็นผู้มีจิตใจโหดเหี้ยมแล้วก็ยังต้องการสิเป็นใหญ่คือกัน ส่วนพญาแก้วน้องชายคนน้อยของพญาเตโชเป็นคนซื่อสัตย์มีน้ำใจโอบอ้อมอารีเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านชาวเมือง พญาเตโชมีความวิตกกังวลว่าพญากำผู้เป็นน้องชายกับลูกๆของตน สิมีปัญหาชิงบ้านชิงเมืองกันเพื่อเป็นใหญ่ในภายภาคหน้าแน่นอน จึงได้ให้พญาแก้วน้องชายแล้วก็เจ้าเพชรเจ้าสายผู้เป็นลูกชายพร้อมญาติสนิทร่วมกับชาวภูไทส่วนหนึ่งแยกโตออกไปตั้งบ้านสร้างเมืองใหม่แล้วก็ตั้งชื่อว่าเมืองวังเว ชาวบ้านก็มักสิเอิ้นสั้นๆว่าเมืองเวโดยมีพญาแก้วเป็นเจ้าเมืองและก็ขึ้นตรงต่อเมืองวัง เมืองวังเวหรือเมืองเวได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากชาวภูไทส่วนใหญ่จากทางเมืองวังมีความนิยมชมชอบและก็นับถือพญาแก้วจึงได้พากันอพยพลูกหลานตามเข้ามาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก พญากำหูโตและกะหวาดระแวงว่าชาวเมืองวังกับเมืองเวไปนิยมนับถือพญาแก้วมากกว่าตนต่อไปภายภาคหน้าพญาเตโชผู้เป็นพี่ชายสิต้องยกบาดเมืองให้พญาแก้วปกครองเป็นแน่แท้จึงได้ออกอุบายว่าเจ้าของป่วยแล้วก็ส่งข่าวให้พญาแก้วผู้เป็นน้องชายเข้ามาเยี่ยม พอพญาแก้วมาเบิ่งอาการป่วยพญากำก็ใส่หอกแทงพญาแก้วจนเสียชีวิตนางเล่าผู้เป็นแม่ของสามพญาหูเรื่องก็มีความโกรธแค้นเสียอกเสียใจเป็นอันมากจึงได้สาปแช่งไว้ว่า คนเสื้อชาติผู้ไทยนี่พี่น้องเดียวกันแท้ๆก็ยังฆ่ากันเองต่อไปภายภาคหน้าขออย่าให้คนพวกนี้มีอายุมั่นยืนยาว ถ้าสิได้เป็นเจ้าเป็นนายก็ขออย่าให้ได้มีความเจริญรุ่งเรือง อย่าให้คนจำพวกนี้ได้อยู่เฮือนพื้นกระดานฝากระดานอีกเลย พญาเตโชทราบเรื่องก็เสียอกเสียใจเป็นอันมากแต่ก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดอิหยังได้เนื่องจากว่าตนเองก็มีอายุแก่ชรามากแล้ว ดังนั้นจึงได้ให้เจ้าเพชรและเจ้าสายลูกชายทั้งสองคนนำญาติพี่น้องชาวเมืองวังเวพร้อมลูกๆหลานๆผู้ไทยจากเมืองวังอพยพข้ามแม่น้ำโขงมาอยู่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงเพื่อตั้งบ้านแปลงเมืองขึ้นใหม่ เพื่อความปลอดภัย เจ้าเพชรเจ้าสายสองพี่น้องก็ได้นำพาพี่สาวพี่เขยพร้อมญาติพี่น้องชาวผู้ไทยจากเมืองวังเวกับเมืองวังอังค่ำที่มีความสมัครใจเดินทางร่วมข้ามแม่น้ำโขงมาอยู่ทางฝั่งขวา ในการอพยพมาครั้งนั้นก็มีอนุภรรยาหรือว่าเมียน้อยของพญาเตโชนี่เดินทางมานำในขณะเดินทางก็ได้คลอดลูกอยู่กลางป่าจังตั้งชื่อให้ว่าไพร เจ้าเพชรเจ้าสายสองพี่น้องได้นำพี่น้องชาวผู้ไทยร่องเรือข้ามแม่น้ำโขงมาขึ้นฝั่งที่บ้านโพสามต้นปัจจุบันนี่ก็คือบริเวณบ้านพระกลางธงอำเภอธาตุพนม แต่เห็นว่าที่หม่องนั้นบ่มีความเหมาะสมในการตั้งบ้านตั้งเมืองจึงได้อพยพนำพาชาวผู้ไทย ไปตั้งบ้านตั้งเมืองอยู่ที่ริมหนองหานปัจจุบันก็คืออยู่ในเขตจังหวัดสกลนครตั้งบ้านตั้งเฮือนอยู่ได้ประมาณหกเดือนปรากฏว่าชาวบ้านชาวเมืองลูกๆหลานๆต่างเจ็บไข้ได้ป่วยเสียชีวิตเป็นอันมาก เจ้าเพชรเจ้าสายได้ปรึกษาหารือกับบรรดาชาวเมืองว่าพวกเฮาอยู่ทางเมืองเว่เมืองวังอังค่ำพื้นที่ก็เป็นดงหนาป่ามืดบัดนี้มาอยู่ทงกวางป่าแปนพิษน้ำพิษอากาศลูกๆหลานๆของพวกเฮาจึงได้เจ็บไข้ได้ป่วยล้มเสียหายตายเสียจากขืนอยู่หม่องนี้อีกต่อไปก็สิพากันมาตายเสียหมด พวกเฮาชาวผู้ไทยก็สิหมดสิ้นสูญพันธุ์เท่านั้นแล้ว เมื่อได้คุยได้ปรึกษากันจังสั่นก็จังได้ชักชวนกันเดินทางกลับมายังเมืองวังถิ่นเก่าหม่องดงหนาป่ามืดท่ามกลางหุบเขา ขั้นออกเดินทางมาถึงริมแม่น้ำโขงที่บ้านโพสามต้นหรือบ้านพระกลางธงเจ้าเพชรกับเจ้าสายและก็ญาติผู้ใหญ่อีกหลายคน ก็ได้แวะเข้าไปกราบนมัสการองค์พระธาตุพนมแล้วก็เลยเข้าไปกราบพระภิกษุท่า ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมในตอนนั้นพร้อมกับได้เบ้าได้เล่าเรื่องถึงการเดินทางไปสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่ทางหนองหานให้พระคุณเจ้าได้ฮู้ ว่าขณะนี้พวกของตนเองกำลังสิเดินทางกลับไปยังเมืองวัง พระภิกษุท่าจังเว้าขึ้นว่า บัดนี้พญาเตโชเจ้าเมืองวังได้เสียชีวิตแล้วพญากำนายกตนขึ้นเป็นเจ้าเมืองแทนขณะนี้กำลังมีการต่อสู้กันอยู่อย่าข้ามไปก็สร้างเถาะ ถ้าข้ามไปสิบ่ปลอดภัยแก่ชีวิตจังได้แนะนำสถานที่เหมาะสมสำหรับหม่องที่สิตั้งบ้านตั้งเมืองให้แห่งใหม่ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือขององค์พระธาตุพนมเป็นแหล่งที่มีปูปลาหน้าน้ำอุดมสมบูรณ์บ่อทาหน้าเกลือกะมีบ่อึดบ่อยากยอดบุญยอดหวายสัตว์ป่ากะชุกชุม ว่าแล้วเพิ่นก็ได้เอิ่นควรสร้างให้นำสร้างบักเอกหรือว่าสร้างง่าเดียวนำผ้าเจ้าเพชรเจ้าสายสองพี่น้อง ให้ไปเบิ่งสถานที่ดังกล่าว เจ้าเพชรกับเจ้าสายเมื่อเดินทางมาถึงมาฮอดก็ได้พิจารณาเบิ่งพื้นที่ แล้วก็ได้เห็นว่ามีความอุดมสมบูรณ์ดี ดินกระดำน้ำกระซุ่มมีป่าไม้สูงมีกอหวายขึ้นเป็นดง มีหนองน้ำขนาดใหญ่มีบ่อเกลือมีลำห้วยลำน้ำไหลผ่านตลอดปี ดังนั้นจึงได้เดินทางไปอพยพลูกหลานชาวผู้ไทยให้พากันมาตั้งบ้านตั้งเมืองที่โน่นดงหวายซึ่งมีลำห้วยสายบ่อแก่ไหลผ่านแล้วก็ได้ตั้งชื่อบ้านน้ำเมืองขึ้นว่าบ้านดงหวายสายบ่อแก่แต่ชาวบ้านชาวเมืองก็มักสิเอิ้นสั้นๆว่าบ้านดงหวายหรือเมืองเว เนื่องจากว่าเป็นชาวผู้ไทยที่มาจากทางเมืองวังเว ปัจจุบันนี่พี่น้องชาวเรณูนครก็ยังเอิ้นเจ้าของว่าเมืองเวจนติดปากมาทุกมื้อนี้ ชาวผู้ไทยบ้านดงหวายก็เป็นชาวผู้ไทยที่มีนิสัยรักความสงบชอบความอิสระสตรีก็ชอบทำการงานฝีมือ ทอผ้าเย็บปักถักร้อยส่วนผู้ชายก็มักค้าขายโดยเป็นพ่อค้านำสินค้าไปขายยังต่างเมืองต่างแดนบางกลุ่มบางคณะก็สินำฝูงงัวฝูงควายไปขายพุ่นละครับทางเมืองมาลาแม่งประเทศพม่าดังนั้นก็จังได้พบได้พ้อเห็นความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองอื่นๆอยู่สม่ำเสมอเมื่อย่ามกลับมาก็ได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าใหม่ๆกลับเข้ามาสู่ชุมชนหมู่บ้านแล้วก็มีการพัฒนาบ้านเมืองของตนเองอยู่เรื่อยๆประกอบกับชาวผู้ไทยจากเมืองวังอยู่ทางฝั่งซ้ายได้อพยพโยกย้ายเข้ามาอยู่สมทบเป็นจำนวนมากหลายขึ้นบ้านดงหวายหรือเมืองเวจังเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่และก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นมาตามลำดับ ในช่วงปีพ.ศ. สองพัน สามร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านพระสุนทรราชวงศาเจ้าเมืองยโสธรเพิ่นได้มาจัดราชการอยู่ที่เมืองนครพนม เพิ่นได้มีใบบอกขอตั้งบ้านดงหวายเป็นเมืองเรณูนคร พอวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เจ้าเพชรท้าวบุตรท้าวว่อก็ได้เดินทางเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์จักรีเป็นครั้งแรกเพื่อรับพระราชทานน้ำพิพัฒน์สัตยาและก็รับพระราชทานเงินตาคนละหาตำลึงเสื้อโหมดเมืองบนคนละโตผ้าไหมนุ่งคนละผืนแพร่จุนติ๋วคนละผืน วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยแปดสิบสี่พระมหาสงครามผู้อยู่รักษาเมืองนครพนมได้จัดกองทัพหัวเมืองในภาคอีสานข้ามแม่น้ำโขงเข้าไปตีเมืองวังเมืองตะโปนเมืองพินเมืองน่องเมืองเชียงร่มเมืองผาบังซึ่งตั้งโตแข็งเมืองกับกรุงเทพหันไปฝักไฟกับพระเจ้าแผ่นดินเมืองแก้ว เจ้าสายนายบ้านดงหวายแล้วกะชาวภูไทดงหวายเมืองเว่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมทำสงครามในครั้งนี้นำเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดินทางกรุงเทพ ผลปรากฏว่ากองทัพพระมหาสงครามสามารถตีเมืองต่างๆได้แล้วเมืองเหล่านั้นก็ได้กลับมาย่อมเป็นเมืองขึ้นของกรุงเทพพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เจ้าเพชรเจ้าสายนายบ้านดงหวายได้จัดนรมาศสองยอดง่าสร้างสี่กิ่งเร็วหนังสามหาบส่งให้เจ้าเมืองนครพนมไปทูลเกล้าถวายรัชกาลที่สามที่กรุงเทพมหานครพร้อมเครื่องราชบรรณาการของเมืองนครพนมทั้งนี้มีเจ้าเพชรกับไผ่พ้นคุ้มการเดินทางไปนำ ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ได้เว้าได้กล่าวไว้ว่าเจ้าเพชรเดินทางไปเข้าเฝ้าครั้งนี้ก็เพื่อรับสัญญาบัตรพระราชทานแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองเรณูนครแล้วก็ได้ป่วยในขณะเดินทางกลับพร้อมทั้งเสียชีวิตก่อนที่สิเดินทางมาฮอดเมืองเรณูนคร ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เพิ่นก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งบ้านดงหวายแขวงเมืองนครพนมเป็นเมืองเรณูนครขึ้นกับเมืองนครพนมแล้วก็ได้พระราชทานสัญญาบัตรแต่งตั้งให้เจ้าสายเป็นพระแก้วโกมลเจ้าเมืองเรณูนครเนื่องจากเจ้าสายเคยไปราชการกองทัพร่วมกับพระมหาสงครามแล้วก็ได้รับชัยชนะมาจึงได้รับพระราชทานนามสกุลซึ่งเป็นต้นตระกูลแก้วมณีชัยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาทั้งนี้ก็ยังมีคำบอกเล่าจากปากคนเฒ่าคนแก่อีกว่าเดิมนั้นชาวภูไทยังบ่มีนามสกุลใส่แต่ทุกคนเป็นญาติพี่น้องมีเสื้อสายลายแซงเดียวกันเจ้าสายไปราชการ ชนะศึกสงครามมาจึงได้เป็นต้นตระกูลแก้วมณีชัยญาติพี่น้องคนอื่นๆที่บ่ได้ไปราชการสงครามนำแต่ได้เดินทางไปรอรับหรือว่าลัดท่ากลุ่มคณะที่ไปศึกสงครามจึงได้ตั้งนามสกุลเป็นโกพลลัด เจ้าไพ่บุตรพญาเตโชที่ถือกำเนิดเกิดระหว่างทาง ก็ได้ใส่นามสกุลเตโช ส่วนท้าวบุตรซึ่งเป็นพี่เขยเจ้าสายใส่นามสกุลบัวสาย ส่วนท้าวอินทิสารซึ่งเป็นพี่เขยอีกคนหนึ่งของเจ้าสาย ก็ได้ใส่นามสกุลอินติยะ ปัจจุบันนี้อำเภอเรณูกะมีเขตการปกครองอยู่แปดตำบล เก้าสิบเอ็ดหมู่บ้านซึ่งก็มีตำบลเรณูมีสิบสี่หมู่บ้านตำบลพ้นท่องมีสิบหมู่บ้านตำบลทาลาดมีแปดหมู่บ้านตำบลหน้างามมีสิบสี่หมู่บ้านตำบลโคกหินแฮมีสิบห้าหมู่บ้านตำบลหนองยางซีนมีแปดหมู่บ้านตำบลเรณูใต้มีสิบสามหมู่บ้านตำบลหน้าขามมีเก้าหมู่บ้าน อาณาเขตของอำเภอเรณูฝั่งด้านทิศเหนือก็ติดกับเขตของอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมและก็เขตของอำเภอธาตุพนม ฝั่งด้านทิศตะวันออกก็ติดกับเขตอำเภอธาตุพนม ฝั่งด้านทิศใต้ก็ติดกับเขตอำเภอธาตุพนมและก็เขตของอำเภอนาแก ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดต่อกับเขตอำเภอนาแกและก็เขตของอำเภอปาปาก เรณูนคร
เรณูนคร
ดอนดินถิ่นภูไท
ดอนดินถิ่นภูไท
สาวสวยรวยน้ำใจ
สาวสวยรวยน้ำใจ
เลิศวิไล
เลิศวิไลในวัฒนธรรม
ในวัฒนธรรม คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอเรณูครับ ใบบุญใด นำเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวเมืองเวเรณูนครแดนดินทินเวียงพิงอีสานมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกสิได้อำลาล่ะครับฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ